เคสตัวอย่างของรหัสเบอร์ดีแต่มีเลขเสีย เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเลขศาสตร์ยาแรง เลขแรงๆที่ช่องคนอื่นไม่ใช้ เปิดมาด้วยรหัสเลข 8 แล้วต่อด้วย X นะคะ ซึ่งเป็นเลขรหัสประสบความสำเร็จนะคะ วาจาประกาศสิทธิ์ และผู้คนที่เข้ามาในรหัสเบอร์มือถือนี้ หรือผู้ที่ใช้เบอร์นี้ เป็นคนที่มีความอดทน รักษาสัจจะวาจาคำพูด สติปัญญาฉลาดหลักแหลม และไม่ว่าจะเจอมรสุมอะไรก็เป็นคนที่เรียกว่าฝ่าฟันอุปสรรคได้ง่าย เรียกว่าเป็นรหัสที่ดี แต่จะมี 4xx ที่ครูยุ้ยใส่นะคะ ก็คือเป็นเลขรหัส 27 เป็นเลขรหัสพลิกแพลง เป็นเลขที่รัก เป็นเลขมีเสน่ห์ ใครได้พูดได้เจรจามักหลง ต้องเป็นคนที่มีความรักสามเศร้า ให้ระวังบุคคลที่สาม เพราะความสนิทสนมและใกล้ชิดทำให้ผูกพันได้ง่าย เพราะพูดอะไรคิดอะไรมักคล้ายๆเดียวกันเหมือนดึงดูดคลื่นนะคะ พลังแรงกดดึงดูด เป็นมักปลื้มในสิ่งที่ใช่มาแบบไม่คาดคิด ทุกอย่างที่ทำไว้มักง่ายดายไปหมดเหมือนชีวิตจับวางไว้บนหิ้ง แต่เมื่อถึงเวลาดิ่งลงแบบมรสุมไม่น่าเกิดขึ้น เปรียบเทียบเหมือนรถไฟเหาะตีลังกา มาก็มาไว ไปก็ไปแบบหมดไว เป็นเลขมหากาพย์ดังพายุไต้ฝุ่น มาแบบปรับอารมณ์แทบไม่ทัน เป็นเลขของความเร็วแรงสูง มาดีก็คือด่วนสั่งใจ มาร้ายแบบเงินรั่วกระเป๋าแทบไม่มีติดกระเป๋าถ้าหมด คนใกล้ตัวหาย เพราะเวลามีเงินก็จะคนเพื่อนฝูงเยอะ เวลาหมดเงินก็เขาเรียกว่าไม่มีใครอยู่ใกล้ตัว ข้อดีของรหัสเบอร์มือถือนี้นะคะ เป็นคนที่มีความขยัน เป็นคนที่มีความอดทน เป็นคนที่มีความรักษาสัจจะวาจาคำพูด แต่เมื่อใดก็ตามที่มันมีเลขเสียก็ทำให้การเงินติดบกพร่องได้เช่นเดียวกัน โดยการใช้ความเชื่อส่วนบุคคล ลิขสิทธิ์เลขศาสตร์ยาแรงเลขแรงๆที่ช่องครูยุ้ยใช้บางช่องไม่ใช้ ฉะนั้นสงวนสิทธิ์นะคะ